นี่คุณโยมตั้งใจมีอะไรไหมเนี่ยเป็นฟรายนะ หอมหอมอร่อยอร่อย โอ้โห
<laughs>
มื้อเศรษฐีเลยวันเนี้ย
ของชอบเด็กเลย
จานเป็นฟราย ฉันให้หมดนะ อย่าทิ้งเสียดายของ อ้าวแถวหนึ่ง เตรียมตัวคุกเข่า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มาวัดสะพาน ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ พอดี คนที่เคยเข้าบวชเรียนที่นี่ตั้งแต่สมัยเป็นเณรภาคฤดูร้อน ก็อยู่ที่วัดนี้มาก็ไม่ได้สึกตามโครงการสิ้นสุดลงก็ไม่ได้สึกนะคะหลวงพ่อก็ส่งไปเรียน ที่โรงเรียนวัดโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยแล้วก็เรียนต่อ จนถึงปริญญาตรี จนถึงได้เป็นมหาเลยนะคะปริญญา4แล้วก็มาบวชเป็นพระ มาบวชเป็นพระนะคะ ได้10 กว่าพรรษาก็ สึกตอนนี้เป็นอาจารย์สอนบาลีอยู่วัดธรรมมงคล ก็โทรมาบอกแม่นาเดี๋ยวไปช่วยกันทำอาหารเลี้ยงเณรเนาะพอช่วงสงกรานต์ใครๆก็กลับต่างจังหวัดกันหมดก็เงียบ เงียบก็ชวนมาเลี้ยงอาหารเณรกัน ก็มานะคะเอาน้ำหวานเฮลบูบอยมาแล้วก็ มหาณัฐเมธเขาก็จะมี พวกพ้องก็จะเอาน้ำอัดลมมาแล้วทำกับข้าว อันนี้ ภรรยาของมหาเขาทำน้ำพริกผัก ก็จัดขึ้นโต๊ะหลวงพ่อแล้วนะคะเดี๋ยวกำลังจะจัดขึ้นโต๊ะ พระพี่เลี้ยง โต๊ะยาว2 วง ก็จะมีพวกเพื่อนๆเขา ก็จะมาทอดไก่นะคะทอดไก่แล้วก็ทอดไส้กรอกมีฝรั่งสำหรับเณรเดี๋ยวเณรจะเดินเข้าแถวมาแล้วก็ เป็นบุฟเฟ่ถือบาตรมา แล้วก็ตักแบบบุฟเฟ่นะคะ ไปไหนจ้าลูกเณร ลูกเณรเขาเอาอาหารที่บิณฑบาตได้มาวาง ตอนเมื่อเช้าเณรเขาไปบิณฑบาตมาก็ได้ของเนี่ยนะคะได้มีขนมมีกับข้าว แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถึงเพลจริงๆอ่ะไม่พอฉัน ก็ทางวัดก็จะต้องทำกับข้าวแต่ถ้ามีใครแจ้งความจำนงว่าจะมาเป็นเจ้าภาพอาหาร ก็ทางวัดก็ไม่ต้องทำเพิ่ม บางวันก็ไม่มีเจ้าภาพจริงๆหนนี้น้ำเต้าหู้เยอะเลย ตรงนี้ก็เป็น ต้มจืดเต้าหู้หลอดใส่หมูเด้งใส่ผักกาดขาว ใช่ใช่ข้าว เอาทัพพีสั้นตักแล้วกัน ก็เอาน้ำหวานมาแล้วเขาจะมีคนเอาน้ำอัดลมมาเลี้ยง น้ำแข็งป่นก็มีแล้ว ก็ทางในครัวก็จะทำกับข้าวเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเตรียมอาหารกันนะคะเพราะว่าตัก น้ำพริกใส่ถ้วยเอาไว้ยังไม่เสร็จเลย น่าจะเป็นลาบปลาดุกหรือเปล่าคะเดี๋ยวจะลองถามเขาดูนะ ก็เขาก็บวช อายุพรรษาก็ใกล้เคียงกับลูกชาย วันนี้ลูกชายไปทำงานเดี๋ยวคงมาเร็วก็คงจะมาพบปะเพื่อนๆลูกชายเขาจบปริญญาโทบริหารการศึกษา ไม่ได้เรียนปริญญา4ปริญญา5เหมือนมหานะคะ มหานี่เขามียศอย่างนี้ก็ดีนะคะก็เป็นวิชาชีพ เดี๋ยวเรามาจัดกับข้าวกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ได้มาสะสมบุญมาเลี้ยงเณรกันอีกแล้วนะคะก็มี พระที่เลี้ยงเดี๋ยวเราตักผักสักสองจับ มีเณรก็ปวดท้องนะคะปวดกระเพาะก็ไม่ได้ไป ถั่วฝักยาวต้ม บุ้ง มะเขือ หลังชีส้ม ถ้ายังแข็งแรงก็ยังได้สร้างบุญกันเนาะ อีกไม่กี่ปีแล้วไม่แข็งแรงจะทำยังไงเนี่ย มาสะสมบุญไม่ได้แล้วไม่มีแรงแย่เลย ก็ประมาณนี้นะคะผักน้ำพริก
ขายตลาดพักหลวงมายัง ขายตลาดพักหลวงว้ายน่ากินจังเลย
อันนี้เขาเรียกลาบปลาดุกหรืออะไรหรือ
เจลไม่ใช่เหรอ
น้ำพริกมะเขือไม่รู้ว่าลองชิมดูสิ
ใครทำอ่ะ
แต่ภรรยาของมหาจิ้มเขาทำอ้อยเขาทำ ก็โทรชวนบอกแม่นาให้มาช่วยหน่อย แซ่บบอก
ผมกินผมต้องใส่ปลาร้าอีกเดี๋ยวไม่เป็นไรผมพูดถึงผมนะ ผมว่ามันยังจืดอยู่
นะ เขาใช้ปลาร้าอะไรไม่รู้จะของมาใส่
ต้องน้ำปลาร้าไงก็
แต่ว่าใส่ถ้วยไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรเพราะอาจจะพอดีแต่ผมพูดถึงผมแม่ มันจะเหยาะน้ำปลาร้านิดนึงสักช้อนนึงอ่ะ
เราเองเราก็เป็นนะเรากินอะไรเราจะกินปลาร้าเยอะ
เนี่ยต้อง ถ้าน้ำพริกอย่างนี้มันต้องแบบมัน
ให้ถึงปลาร้า
ต้องถึงปลาร้ามันจะอร่อยเข้าใจปะ
เออ อย่างนั้นมันไม่แซ่บ
ใช่
มันแซ่บแต่ว่ามันไม่ถึงใจ
แต่นี้ก็โอก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ข้าวเหนียวร้อนๆนะเดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวมากินนะหาข้าวเหนียว
เออ อ่ะ ข้าวเหนียวเหรอเดี๋ยวดูในถาดมีไหม
ของพวกนี้มันต้องคู่กับข้าวเหนียว ถ้าคนอีสาน
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
แก้วนี่แหละ
อย่างต้มแซ่บ
เอาของมหามีแค่นี้เหรอ
ฝั่งนู้นแล้วมีต้มจืด เต้าหู้หลอด แล้วก็ของเนนก็จะมีนั่นแหละไก่ทอดไส้กรอกทอดแล้วมีฝรั่ง ตอนนี้อยู่ในครัวไม่รู้ทำอะไรกันอีกหรือเปล่านะไม่รู้มีกับข้าวอะไรอีก ต้องจิ้มพริกกับเกลือไหมให้เขาตำอยู่
อะไร
ให้เขาตำพริกกับเกลืออยู่เพราะว่ากลัวว่าฝรั่งต้องจิ้มหรือเปล่า
เนี่ย
แต่โต๊ะพระนะต้องมีพริกกับเกลือ ถุงขยะเหรอ โอ้ต้องไปเอาในครัว ไปขอในครัว ในครัวมีเข้าไปข้างในแล้วอยู่ตรงซ้ายมืออ่ะ เดี๋ยวตักมาโลโต๊ะพระก่อน พระที่เลี้ยงโต๊ะหนึ่งหลวงพ่อโต๊ะหนึ่ง เราไม่มีฝาปิดเหรอ โอ้สีสันฉ่ำมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีจ้า โอ้สีสันฉ่ำมาก
เฮ้ย ใครตำเนี่ย
ทีมงานภรรยามาหาจิมนะ
ไม่ใช่ ใช่คือมันต้องสับมันเส้น
หลายอย่างเลย ใส่มะเขือน่ากินเลย โอ้ยเณรมาแล้วอะ
อันนี้เอากี่จานคะ
อันนี้2 จานค่ะโต๊ะพระ
โอเค
เอาใส่ถาดเลยก็ได้ค่ะ
ตรงนี้ห้องน้ำก็อยู่ตรงไหน
ตรงไปเลยค่ะตรงเนี้ย แต่ต้องเดินไปตรงนู้นนะตรงนี้เดี๋ยวเกิดหมาหลวงพ่อกัด หมาหลวงพ่อดุ เดี๋ยวตักต้มจืดแล้วเราจะวางตรงไหนดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวตักต้มจืดแล้ววางตรงเนี้ยทยอยวางตรงเนี้ย
ตอนนี้เลย เร็วเร็ว ปฏิบัติปฏิบัติ ไปเอานั่งนั่งนั่งยังไงนั่งยังไง เอาไปเลยครับ เอารีบรีบพับรีบพับ เดี๋ยวพระอาจารย์จะปล่อยเป็นแถว เฉพาะแถวที่พร้อม ที่จะฉันก่อนกลับก่อน พักก่อน แถวไหนไม่เรียบร้อยไม่เงียบ พระอาจารย์ให้นั่งพิจารณาอาหารนะยังไม่ให้ฉัน แล้วกลับทีหลังพักทีหลังเวลาพักก็น้อย บิณฑบาตมาเหนื่อยอาจารย์เข้าใจว่ามันเหนื่อยนะวันนี้บิณฑบาตมา ใครช้า ใครไม่ปฏิบัติตามก็ ให้นั่งไปเรื่อยๆเหมือนกับที่เรานั่งกรรมฐานเมื่อคืนจำได้ไหม ใครเรียบร้อย ก็กลับก่อน วันนี้เหมือนกัน ฉันเพล ใคร ไม่เรียบร้อยนั่งไม่ตรงหันหน้าหาเพื่อน บาตรไม่อยู่ขวามือ อาจารย์จะปล่อยเราหนึ่งคน วันนี้น้องเดชฟังนะวันนี้ก็มีคณะท่านเจ้าภาพนำมาจากวัดธรรมมงคล มา ถวาย ภัตตาหารเพลแก่น้องสามเณรวัดสะพาน วันนี้เราก็จะได้ บิณฑบาตรับภัตตาหารจากญาติโยมที่มีศรัทธามา ถวายนะแล้วเราก็จะอนุโมทนาบุญให้พร แล้วก็น้ำ บาตรบอกว่าไง มาแถวนี้ช้าสุดแล้วนะ เดี๋ยวแถวนี้
โต๊ะพระ
เอาพอดีพอดีนะน้องเนร อย่าให้เหลือนะฉันอย่าให้เหลือในบาตรนะ เอาพอแซ่บพอแซ่บอ่ะ พอหมดพอประมาณ ฉันเยอะเดี๋ยวอ้วก อยากได้อะไรบอกคุณโยมนะบอกโยมนะ เดี๋ยวโยมหยิบให้ตักให้ โยมครับพอแล้วเอา3 ชิ้นเอา2 ชิ้นอะไรก็ว่าไป พอดีพอดีที่เรา จัดเอานั่งที่เราไปแล้วนั่งที่ เอา 1 2 3 4แถวที่ 4ไป ไหว้พระแล้วก็ไป กราบ3 ครั้งแล้วก็ไปเป็นแถวนะเป็นมือขวาเข้ามือซ้าย นั่งนิ่งๆปิดวาจา รอเพื่อนรอสาธรรมิก รอฉันพร้อมกันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย วางบาตรไว้ขวามือนะ ขวามือขวามือ ระวังหกจ้าค่อยวางนะ ระวังไม่ไหวเราฝากเพื่อนก่อนก็ได้ แถวที่3นึกว่าจะลืมไหมเนี่ย ให้กลับมากราบพระใหม่ <laughs> เอาพอเหมาะพอสมควรนะน้องเนรนะอย่าให้เหลือเยอะ เดี๋ยวที่ สอง ภูเขา บอกให้ภูเขาไม่ได้บอกให้กราบ อ้าวนะสตินะสติหลุดแล้ว ฟังดีๆนะอาจารย์บอกว่าอะไรให้ทำอะไร ครับ สามทีแล้วก็ลุกแล้วข้าว ไปรับพระทหาร นี่คุณโยมตั้งใจมีอะไรไหมเนี่ยเป็นฟรายนะ หอมหอมอร่อยอร่อย โอ้โห
<laughs>
มื้อเศรษฐีเลยวันเนี้ย
ของชอบเด็กเลย
ใส่เป็นฟราย ฉันให้หมดนะ อย่าทิ้งเสียดายของ
ไว้ก่อน
ระวังหกนะระวังหกนะ ถือดีๆถือดีๆฝากเพื่อนก่อนก็ได้ให้เพื่อนช่วยรับผมหน่อยครับมันจะหกแล้ว น้องเนแถวนี้ยังไงเนี่ย อาจารย์บอกว่าอะไร เก็บมือ นั่งดีๆนั่งดีๆเอาแบบเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้นั่งแบบเมื่อกี้ โหมันสบายตามันสบายหูเหลือเกิน มันดีมันน่าเคารพศรัทธา นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย ไปไหนครับ รีบไปเลยเดี๋ยวได้เวลาฉันละ เดี๋ยวเราพร้อมกันนะ เดี๋ยวรอพร้อมก่อนรอพร้อมก่อน อย่าเพิ่งฉันนะน้องเนนะ น้องเนวางไว้ขวามือเดี๋ยวโดนจีวรหกเปิดเปื้อนเปิดซอส เน่าเลยทีนี้ เอาเดี๋ยวทั้งหมด หลังตรง หลังตรงหลังตรงนะโมสามจบเอาพนมมือ โอตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถวายข้าวมานะอิมังโส มะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนัง โอทะกังวัตรัง โอทัสสะโอเชมะ พิจารณาหารปะติสังขายโยนิโสเอทปานัง
ปีหน้ามาบวชเณรเดี๋ยวเห็นไหม
มิ อาหารบิณฑบาตนี้ ไม่ส่งเสียงดัง ไม่เล่น
64 รูป
ไม่ทำให้หกเลอะเทอะ อาหารบิณฑบาตนี้
อ๋อเหลือชามหนึ่ง
เอาคุณโยมตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ สาธุมา สุขีทีฆายุโกภวะอภิวา จตารโอธรรมา อายุวันโนสุขัง พาลัง ลาข้าวเสสังมังคลายาจามะ นิ่งก่อน อ้าวนั่งขัดสมาธิ หยิบบาตรบ้างนั่ง โอ้โห หิวยัง อ้าวนิมนต์ฉัน น้องเนยต้องการอะไรยกมือนะ อะไรนะ เอาช้อนเอาไม่ได้หยิบเลยเหรอ คุณโยมมีช้อนไหม หนูมีช้อนเปล่าเอามาแจกให้หน่อยเลย ยกมือขึ้นมา ใครไม่ได้ช้อนยกมือขึ้นมา ตายแล้วฉันข้าวไม่หยิบช้อน ต้องมือจกแล้วมั้ง พันข้าวเหนียว อร่อยปะ นี่ต้องเบิ้ลแล้ว ฉันให้เยอะนะคุณโยมมาเต็มที่ นะคณะญาติโยมจาก
เข้าบ้านก่อนกินน้ำ
ธรรมมงคลนะ มาถวายอะไรเป็นปลาย มีของที่เลี้ยงอ่ะ
กินได้
รอก่อน รอไว้นานฉันก่อน ฉันด้วยความสงบนะโอเคนะ
เก็บกวาดพื้นเสร็จแล้วนะคะ ตรงที่เณรนั่งฉัน ตรงนี้พระสยามก็นั่งรับแขก ตรงนี้ก็ คนในวัดก็ช่วยกันเก็บข้าวของ ของได้บิณฑบาตมาก็ทางวัดก็จะเอาไว้เยี่ยม ผู้ป่วยติดเตียงตามชุมชน การเลี้ยงเณรวันนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ เลี้ยงอาหารเลี้ยงน้ำเสร็จเรียบร้อย กวาดพื้น เสร็จเรียบร้อย ช่วยเก็บขยะนิดหน่อยก็เดี๋ยวต้อง กลับบ้าน เพื่อไปทำภารกิจอื่น ก็พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะดูว่าวันที่ 13 ของทุกปีทางวัดก็ แต่ละคนก็จะเอารูปเอาอัฐิมาไว้โบสถ์ชั้นสอง จะมีพระสงฆ์ แล้วก็สามเณร มีสวดทำวัด แล้วก็มีเทศสลับกันทำวัด แล้วก็เทศ แล้วก็สวดมนต์แล้วก็เทศ พอเสร็จแล้วก็ลงมา เดี๋ยวจะทำน้ำมาเลี้ยงทั้งคนที่มาร่วมงาน แล้วก็เณรเป็นน้ำปานะช่วงประมาณ 2 ทุ่ม เดี๋ยวพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ